สวัสดีครับผมเข้าใหม่นะครับผม Honda Civic FD นะครับผม รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับผมประกันชั้น 2 นะครับ บวกนะครับผม ของแต่งสวยๆนี่ครับ 400% เลยนะครับผม เงาๆเลยนะครับผมนี่ อันนี้ล้อ TE 37 นะครับผม เบรกเป็นเบรกของ Brembo นะครับผม สวยๆเลยนะครับ หางหลังเป็น Mugen นะครับ รถบอดี้บางเดิมนะครับผมสีไม่เคยทำนะครับ สีเดิมโรงงานเลยนะครับ โช้คเป็นโช้คของ Kayaba นะครับผม New SR นะครับผม สีฟ้านะครับ มาดูภายในนะครับ ภายใน รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม หัวเกียร์ Mugen นะครับ เกียร์แต่ง พวงมาลัยเฮดแดงนะครับ ภายในหุ้มใหม่นะครับผม หุ้มใหม่เป็นลาย Mugen นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม มีจอให้นะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับผม ไมล์คันนี้ ไมล์ 170,000นะครับผม ไมล์แท้เลยนะครับ 170,000เลยนะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ เนี่ย ภายในหุ้มใหม่ทั้งคันเลยนะครับ สวยๆเลยหอมๆเลยแอร์เย็นเจี๊ยบครับ ดูห้องเครื่องนะครับ นี่ครับผม เครื่องเป็น R18 นะครับผม เงียบๆนิ่งๆเลยนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผม มีไอครับ แห้งๆนิ่งๆเลย บอดี้สวยครับ ซอกเดิมไม่มีชน สวยๆอย่างนี้นะครับผม ราคาเปิดที่ 169,000 บาทนะครับผม ราคาเปิดที่ 169,000 บาทนะครับผม ใครสนใจต่อรองได้นะครับ ส่งมีบริการส่งนะครับผมทั่วไทยนะครับ รถสวยๆมือเดียวป้ายแดงมีประกันชั้น 2นะครับผม 400% นะครับ มีของแต่งอีกเพียบเลยนะครับผม ฝากติดตาม Facebook และ TikTok ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ